น้องนับวันฟาร์ม สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นนะครับ เราจะมาอัปเดตนะครับ นอกจากเลี้ยงตั๊กแตนแล้วเราเลี้ยงปลาด้วยนะครับ ขี้ตั๊กแตนก็มีค่านะครับ สามารถเอามาให้ปลากินได้นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นอกจากเราเลี้ยงตั๊กแตนแล้วเรายังสามารถผลผลิตได้ปลาอีกนะครับ ปลาที่เราเอามาปล่อยนะครับ ลงในบ่อนี่นะครับ แล้วทีนี้เราก็เอาขี้ตั๊กแตนนะครับ หลังจากเก็บมาแล้วเราก็เอามาลงในบ่อนะครับ ได้เลยนะครับ นี่นะครับผม บรรยากาศยามเย็นของทุ่งนาบ้านเรานะครับ นี่ครับ นี่นะครับ บ้านเราคือบ้านเรานะครับ นี่วิวสวยๆ นะครับ เราทำไว้ เลี้ยงไว้นะครับ ทำไว้สามบ่อนะครับ นี่นะครับ ไก่ก็มีนะครับ ธรรมชาติสุดๆ นะครับ บ้านเรา นี่นะครับ ฟาร์มเราติดถนน ที่ถนนดำเลยนะครับ มองเห็นเลยนะครับ นี่นะครับ ระบบที่ฟาร์มก็ทำเป็นระบบโซลาร์เซลล์นะครับ พลังงานสะอาดนะครับ จากโซลาร์เซลล์นะครับ นี่ครับ อันนี้ในบ่อนะครับผม บ่อที่ 2 และบ่อที่ 3 นะครับ เราเลี้ยงกันในทุ่งนาเลยนะครับ เลี้ยงปลา ทั้งปลาและกุ้งนะครับ มีสองประเภทนะครับ กุ้งก้ามกรามและปลาชนิดรวม ปลากินพืชนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับ ทุ่งนาของเรานะครับ บรรยากาศสวยๆ ครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวยังไงจะมาอัปเดตใหม่นะครับผม น้องนับวันฟาร์ม สวัสดีครับ